สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม เมื่อเช้า ตอนเช้าน่ะ ตื่นมา บ่าวหน่องเห็นน้องชายคนหนึ่งครับ ฮู้จักกันนี่ล่ะ เพิ่นตื่นมาแต่เช้าเลย บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้า มื้อนี้คือตื่นเช้าแท้ว่าซั่น โอ้ย ลุกมาใส่บาตรเพิ่นว่า ลุกมาใส่บาตร อายุครบ 37 เพิ่นว่า เลยลุกมาใส่บาตร ห่วย ครบแล้วบ่ว่าซั่น ครบแล้วว่าซั่น มื้อนี้ครบแล้วว่าซั่น เพิ่นเลยบอกว่า ฝันดีบ่มื้อคืน บ่าวหน่องถามเลย ฝันดีบ่มื้อคืน ฝันดีอยู่ แต่ว่าตอนแรกคือฝันร้าย แต่ว่าตอนท้ายเป็นฝันดีว่าซั่น แนวใดอีกเนาะว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาซั่นเดี๋ยวใส่บาตรแล้วก่อน จั่งมาคุยกันว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็รอเพิ่นใส่บาตรแล้ว บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเว้าความฝันให้ฟังแหน่ว่าซั่น ว่าฝันว่าจั่งใด คือจั่งว่าตอนแรกว่าฝันร้าย บัดตอนท้ายว่าฝันดี ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงช่องแนวทางนะครับ มีฝันบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง มีตัวเลขบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องบ่แม่นจะเว้าฝันอย่างเดียวเด้อ ในช่องบ่าวหน่อง ก็จะมีเลขฝันแหน่ เลขบอกเป็นโตมาแหน่ แล้วก็เลขจุดธูปแหน่ ก็แล้วแต่รอบว่าสิได้มาแบบใดเนาะครับเนาะ อันนี้น้องเปียกครับ น้องเปียกฮู้จักกันนี่ล่ะ เพิ่นตื่นมาแต่เช้า เพิ่นมาใส่บาตร เพิ่นว่าอายุครบ 37 ปี บ่าวหน่องก็ เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวจั่งว่ากันว่าซั่น บัดนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นบอกว่าตอนแรกนั่น โอ้ย เมื่อยแฮงว่าซั่น เป็นหยังจั่งเมื่อย นำหารถ เพิ่นว่า รถเสียแหม จอดไว้หน้าห้อง รถเสีย โอ้ย นำหาว่าซั่น จักสิไปนำหาไส นำหาอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ก็บ่มี รถเสียว่าซั่น นำหาจนเมื่อย จนท้อใจแล้วว่าซั่น ว่าปะ สิไปนำหาอยู่ไส มันจั่งสิเห็นว่าซั่น อันไอ้บ่าวเอ้ยว่าซั่น รถก็เสีย บัดนี้ พอบัดนี้เพิ่นได้กำลังหากันอยู่ กำลังวุ่นวายหากันอยู่ มีคนฮ้องบอกมาว่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว รถจอดอยู่นี่ว่าซั่น เห็นแล้วว่าซั่น พอผัดไปเบิ่ง พอผัดตามเสียงไปเบิ่ง เห็นรถจอดอยู่กระท่อม กระท่อมเหมือนกระท่อมปลายนา บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า คนที่เห็นน่ะ เพิ่นว่า เอ้า คือจั่งได้มาจอดอยู่นี่ เพิ่นว่า พอบัดนี้ไปเบิ่งอยู่กระท่อม หัวเข่าเพิ่นนี่กำลังยืนอยู่ เพิ่นว่า หัวเข่าลงแทบทรุดลงเลยว่าซั่น เป็นหยัง บ่าวหน่องถาม เห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่บนกระท่อม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่บนกระท่อม แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์น่ะก็จอดอยู่หน้ากระท่อม บัดนี้ คนไปเห็นน่ะ เขาบอกว่า เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะสตาร์ทรถคันนี้ ขี่รถคันนี้ล่ะมาจอดไว้นี่ แล้วกำลังจะสตาร์ท มันสตาร์ทบ่ติด เพิ่นว่าจั่งซี้ ในฝันน่ะ มันสตาร์ทบ่ติด ก็เลยเอิ้นให้ไปเบิ่งว่าแม่นรถเจ้าบ่ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นเช้ามาเพิ่นก็มานั่งคิด เพิ่นก็มานั่งคิดความฝัน เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้เด้ เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ เพิ่นย้านเพิ่นลืม เพิ่นว่า เพิ่นย้านเพิ่นลืม เพิ่นก็เลยเขียนใส่คร่าวๆเบิ่ง บัดนี้เพิ่นมาตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาใส่บาตร เพราะว่าอายุครบเพิ่น 37 ปี เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาใส่บาตร เพิ่นว่า โอ้ย ไอ้บ่าวเอ้ย ว่าซั่น ฝันตอนแรก ผมตกใจแฮง เพราะว่าท้ายฝันมา ก็ยังกลายเป็นเรื่องดี โอ้ย บ่าวหน่องว่า ก็ดีแล้วแบบนั้น ผู้ใดฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่ ถือว่าโชคดีแฮงใด เจ้าซื้อเอาเลยเด้อ ว่าซั่น บ่าวหน่องบอก เจ้าซื้อเลขเอาเด้อ ว่าซั่น เทิงทะเบียนรถเจ้า แล้วก็เทิงอายุเจ้า ซื้อไว้เลย ว่าซั่น มันมีจักโตซื้อเอาให้หมด ว่าซั่น ซื้อ 5 บาท 10 บาทก็บ่เป็นหยัง ซื้อ ว่าซั่น เพิ่นก็ว่า เอาจั่งซั้นเลยบ่ไอ้บ่าว เอาจั่งซั้นล่ะ ว่าซั่น อายุเพิ่นครบ 37 ปีพอดีครับ อายุเพิ่น 37 ปี เลขทะเบียนรถเพิ่น 2397 2397 บ่าวหน่องลงทะเบียนรถให้เบิ่งนำ ทะเบียนรถ 2397 อายุเพิ่น 37 ปี ฝันน้องเปียกครับ ฝันว่ารถหาย แต่สุดท้ายไปเห็นอยู่กระท่อมหลวงปู่สวง บ่าวหน่องฟังความฝันเพิ่น บ่าวหน่องยังขนลุกเลยเด้ ก็เลยว่า เออ คนเฮานี่เนาะ บ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นหลวงปู่สวง ก็ยังฝันเห็นหลวงปู่สวง บ่าวเพิ่นก็ถามว่า ไอ้บ่าวสิไปหาปู่มื้อใดบอกแหน่เด้อ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า เดี๋ยวพุ้นละ หลังเลขออกพุ้นละ จั่งสิไป ว่าซั่น มื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 30 ก็สิ 31 1 พุ้นละ อีกหลายมื้ออยู่ดอก บ่าวหน่องบอกเพิ่นเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ครับผม ฝันน้องเปียกครับ ฝันว่ารถหาย แต่สุดท้ายไปเห็นอยู่กระท่อมหลวงปู่สวง เพิ่นก็ว่า ไอ้บ่าวผมสิมีโชคอยู่บ่ ไว้ ก็เลยว่า เจ้าฝันเห็นหลวงปู่สวงแนวนี้ ปู่มาให้โชคเจ้าคักๆ ว่าซั่น ลองเด้อ ผมก็บ่เคยเห็นฝันเห็นหลวงปู่สวงจักเทื่อเด้ เห็นแต่เขาเว้า เห็นแต่เขาว่า ผมก็ยังบ่ทันเคยไปวัดหลวงปู่สวงอยู่ บ่เคยไปกระท่อม บ่เคยไปวัดว่าซั่น ก็เลย เออ บ่แน่ คันเจ้ามีเวลา คันเจ้ามีโอกาส เจ้าก็ไปเด้อว่าซั่น ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง ฝันน้องเปี๊ยกครับ ฝันว่ารถหาย นำหาทั้งคืนเลย แต่สุดท้ายไปเห็นอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงครับ เลขทะเบียนรถเพิ่น 2397 2397 อายุคนฝัน 37 ปีเต็ม อายุคนฝัน 37 ปีเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง น้องมันอาจจะฝันดี น้องมันอาจจะฝันแม่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ มักก็ซื้อ บ่มักก็ผ่าน บ่ว่ากันครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแนวทางครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปของหลายๆ คนมาเว้าสู่ฟังครับ เพราะว่ามันสิบ่ทันแล้ว มันก็มื้อนี้ก็ 30 แล้ว มันสิบ่ทันเนาะครับเนาะ แต่ถึงเลขเจ๊ผ้าแดงก็รอ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้มาบ่ ได้มา ได้แต่เลขของอัน เลขเมืองเขมร แล้วก็เสี่ยโชคครับ ซื้อตัวละพัน ซื้อตัวละพัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปมาให้เบิ่ง แล้วก็หลายๆ คนบ่ฮู้ว่าพ่อนิรนามสิให้มาบ่ ตอนนี้ก็รออยู่ บ่ทันเห็นกันอยู่ครับ หลายมื้อแล้ว จักไปทางไหน ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาลงมาให้เบิ่ง พิจารณาซอยกันครับ เลขฝันน้องโชคครับ รถหาย สุดท้ายเห็นอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงครับผม เลขทะเบียน 2397 อายุคนฝัน 37 ปี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ก็ขอให้ทุกคนโชคดี บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย เฮ็ดอิหยังก็ให้สมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ